สวัสดีครับ กลับมาพบกับ nana สาระเช่นเคยครับ วันนี้ครับ nana สาระก็ยังคงมีสิ่งดีๆ มาแนะนำกับทุกๆท่านอีกแล้วนะครับ โดยสิ่งที่ผมจะแนะนำวันนี้ก็คือวิธีการสมัครและก็การใช้งานตัว HeyGen ตัว เอ ไอ นะครับ ตัวนี้จะเป็น เอ ไอ อีกตัวหนึ่งที่ไว้สำหรับการสร้าง พวกวิดีโอต่างๆนะครับ รวมไปถึงยังสามารถนะครับ แปลงภาษาจากต้นฉบับไปเป็นภาษาอื่นๆด้วยนะครับ เพื่อไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยละกัน อันดับแรกนะครับ เราทำการค้นหานะครับ จากในตัวเว็บเบราว์เซอร์ที่เป็น Google ตัวนี้นะครับเลือกไปที่ ช่องค้นหาแล้วพิมพ์ HeyGen เข้าไปนะครับ แล้วเราก็ทำการนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ของเขาเลยนะครับ ก็คือตัวนี้เลยตัว HeyGen นะครับ คลิกเข้าไปได้เลย เราประมวลผลสักครู่หนึ่งนะครับ วิธีการสมัครใช้ฟรีในส่วนของเว็บไซต์ของเขาครับ เราสามารถเลือกนะครับ get start for free นะครับ ตัวนี้เลือกเข้าไปได้เลยนะครับ เราประมวลผลสักครู่หนึ่งนะครับ เว็บไซต์ของเขาก็จะทำการนะครับ เข้ามาแนะนำพวกอย่างนี้นะครับ พวกข้อมูลของเขาเนาะเราก็สามารถดูได้ครับ ตัวลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ ในส่วนของตัวใช้ฟรีนะครับ ดูตรงนี้ก่อน อ่ะ เขาก็จะบอกว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ ตัวใช้ฟรีนะครับ สามารถสร้างวิดีโอได้ สาม วิดีโอต่อเดือนนะครับ และสามารถอัปโหลดวิดีโอนะครับ ก็คือความยาว สาม นาทีนะครับ แล้วก็สามารถ Export นะครับ วิดีโอออกมาได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ถ้าใครอยากได้ความละเอียดมากกว่านี้ เราก็จะต้องใช้จ่ายนะครับ มีค่าใช้จ่ายนะครับ จากนั้นเราเลือก Choose Free นะครับตัวแบบนี้ไปนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการนะครับ เลือกในส่วนของภาษาครับ เราก็ลองเลือกภาษาไปนะครับอลองเลือกเอาเนาะ ผมก็จะเลือกเป็น English นี่แหละนะครับ เนื่องจากว่าตัว HeyGen นะครับในเวอร์ชันนี้ยังไม่มีในส่วนของ ค่าของภาษาที่เป็นภาษาไทยเนาะ ผมก็เลือก next step ไปได้เลยนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ เขาก็จะถามเราในลักษณะของการใช้งานครับ เราต้องการใช้งานแบบไหนนะครับ ก็เลือกลงไปเลยแล้วกันนะครับ ผมก็จะเลือกไปลักษณะแบบนี้เนาะ เราก็เลือกข้อมูลที่เกี่ยวกับตัวเราไปเรื่อยๆนะครับ เราจะใช้เกี่ยวกับอะไรอะไรแบบลักษณะแบบนี้นะครับ เลือกไปได้เลย อ่าตัวเว็บไซต์ของเขานะครับ เมื่อทำการนะครับ เข้ามาเสร็จเรียบร้อย ก็จะเป็นลักษณะหน้าตาที่เป็นแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ วิธีการตัดต่อนะครับวิดีโอเราสามารถคลิกเลือกที่ตัว create วิดีโอตัวนี้ได้เลยนะครับ อ่า จากนั้นครับเราก็เลือกนะครับวิดีโอ อ่าอวตารวิดีโออย่างนี้ครับ แล้วเลือกลักษณะของตัวงานนะครับ อ่าว่าเราจะใช้เป็นแบบแนวนอนหรือว่าแบบแนวตั้งครับ ในส่วนของผมผมก็จะเลือกเป็นลักษณะที่เป็นตัวแนวนอนนะครับ คลิกเข้าไป อ่าเมื่อคลิกเข้ามาเสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หน้าตาของเขานะครับ เขาก็จะทำการแนะนำพวกเราไปนะครับ อ่า เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ตรงส่วนนี้เนาะทีนี้วิธีการครับวิธีการที่จะเอาวิดีโอของพวกเรามาใส่ครับ เราสามารถนะครับเลือกไปที่ตัวล่างตัวนี้นะครับ Asset นะครับ ตัวนี้เลือกเข้าไปนะครับ ถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ จากนั้นผมเลือกอัปโหลดครับตัวนี้เข้าไป อ่าทีนี้พออัปโหลดเข้าไปผมก็จะหาไฟล์วิดีโอที่ผมมีอยู่ครับ อ่าที่ผมดาวน์โหลดเป็น footage เข้ามาอย่างนี้ครับ นี่เป็นลักษณะแบบนี้นี่ ผมก็จะ Open เข้าไปนะครับ ก็ต้องรอเว็บไซต์เขาทำการประมวลผลนะครับ นี่เขาก็จะทำการ process นะครับ หรือว่านำวิดีโอเราเข้ามาในส่วนของเว็บไซต์ของเขานะครับ วิดีโอตัวนี้นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้ว่ามันสามารถสร้างได้ไม่เกิน สาม นาทีนะครับ ถ้าเป็นของฟรีเนาะ ถ้าเราอยากได้มากกว่านี้เราอาจจะต้องชำระค่าใช้จ่ายนะครับ ในส่วนของตัว HeyGen เนาะ อ่ะรอประมวลผลสักครู่หนึ่งครับ เมื่อวิดีโอเราถูกอัปโหลดเข้ามาในส่วนของตัว HeyGen เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราสามารถนะครับเลือกตัวนี้ลงไปในส่วนของตัว งานของพวกเราได้เลยนะครับ โดยการคลิกเข้าไปเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วจากนั้นนะครับเราสามารถขยายตัวส่วนของไฟล์วิดีโอตัวนี้นะครับ เพื่อให้เต็มกรอบได้นะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวนี้ครับ ผมจะทำการอัปโหลดตัวที่เป็นตัวอวตารนะครับ เข้ามาเพื่อเป็นการบรรยายข้อความเข้าไปใส่นะครับ ผมก็จะเลือกในส่วนของตัวอวตารนะครับ ตัวนี้เข้าไปได้เลยเนาะผมก็เลือก photo นะครับ อวตาร ซึ่งผมก็มีอยู่แล้ว ผมได้ทำการสร้างอวตารไว้ก่อนหน้านี้ครับ หรือใครที่ไม่มีตัวอวตารเป็นของตัวเอง ก็สามารถเลือกตัวอวตารของเขาได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมเลือกนะครับ create photo อวตารตัวนี้ครับ อ่าแล้วก็เลือกอัปโหลดเข้าไปครับ อ่าแล้วจากนั้นผมก็เลือก select photo นะครับ นี่อวตารที่ผมมีนะครับ กด open เข้าไปครับ อ่าแล้วก็อัปโหลดนะครับ อ่ารอเว็บไซต์เขาประมวลผลสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อทำการอัปโหลดนะครับ แล้วเราก็เลือก continue เข้าไปครับ ตรงส่วนนี้เราก็สามารถกำหนดชื่อลงไปได้เลยนะครับ ก็สุดแล้วแต่ละบุคคลนะครับ ว่าเราอยากได้ชื่อเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ อยากได้อายุเท่าไหร่นะครับ เลือกลงไปได้เลยนะครับ ทีนี้วิธีการเอาอวตารของเรามาใส่ครับ เราก็สามารถคลิกไปที่รูปอวตารของพวกเราได้เลยนะครับ แล้วจากนั้นก็ทำการคลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ขั้นตอนตัวนี้อาจจะช้าหน่อยนะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วและก็ความแรงของอินเทอร์เน็ตของพวกเรานะครับ จากนั้นผมจะทำการนะครับ remove ตัวนี้พื้นหลังออกนะครับ กดปุ่ม remove ออกไปนะครับ อ่า remove background นะครับ จากนั้นผมก็ทำการนี่ครับ ปรับเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยครับนี่ เอามาใส่ตำแหน่งตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ เพื่อให้วิดีโอของพวกเรานะครับ มีการบรรยายเกี่ยวกับลักษณะที่เป็นตัว วิดีโอที่อยู่ข้างหลังนะครับข้างหลังอวตารนะครับ ทีนี้วิธีการวิธีการที่เราจะทำให้วิดีโอของพวกเราเนี่ยบรรยายนะครับ เราสามารถเลือกมาที่ในส่วนของเมนูที่ชื่อว่าสคริปต์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนข้อความตรงนี้ได้นะ ผมก็จะทำการลบออกครับ แล้วก็เอาข้อความที่ผมได้พิมพ์ไว้ก่อนหน้านี้ครับ ที่ผมมีไว้อยู่แล้วครับ ผมก็จะทำการเอามาใส่แบบนี้ครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการเลือกเสียงนะครับ ตัวนี้อ่าเลือกเสียงไป อ่าแล้วก็เลือกนะครับในส่วนของตัว HeyGen Library นะครับ ก็คือเลือกอผู้บรรยายนะครับ ผมก็จะทำการทดสอบดู อย่างเช่น สมศักดิ์ตัวนี้ครับ
สวัสดีนี่คือเสียงของฉันหวังว่าคุณจะชอบนะ
อ่าตัวนี้ก็จะเป็นเสียงผู้หญิงนะครับ ผมก็จะลองเลือกไปอีกครับ เลือกเสียงใหม่ดูนะครับ
สวัสดีนี่คือเสียงของฉันหวังว่าคุณจะชอบนะ
อ่าลองเลือก
สวัสดีนี่คือเสียงของฉันหวังว่าคุณจะชอบนะ
สวัสดีนี่คือเสียงของฉันหวังว่าคุณจะชอบนะ
สวัสดีนี้คือเสียงของฉันหวังว่าคุณจะชอบนะ
สวัสดีนี่คือเสียงของฉันหวังว่าคุณจะชอบนะ
ถ้าสมมุติว่าผมชื่นชอบเสียงนี้ครับ ผมก็จะทำการคลิกที่เสียงนี้ไปได้เลยนะครับ นี่เขาก็จะเลือกให้มาเลยนะครับ นี่เป็นเสียงของแจ็คนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการนะครับ สร้างตัวไฟล์วิดีโอขึ้นมาโดยการกดปุ่ม submit ตัวนี้ลงไปนะครับอ่าแล้วก็เลือกตั้งชื่อไฟล์วิดีโอได้เลยนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าผมจะเลือกสร้างชื่อว่าตัว new แล้วกันครับ นี่ new นะครับ มันก็จะไปอยู่ในส่วนของ location นะครับของ my video ที่อยู่ในตัว HeyGen นะครับ ตรงนี้อ่า resolution นะครับ ความละเอียด อย่างที่ผมได้บอกไปว่ามันได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แต่จริงๆแล้วถ้าเราต้องการความละเอียดที่มากกว่านะครับ เราอาจจะต้องชำระค่าใช้จ่ายให้กับเขานะครับ frame rate นะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้า frame rate นะครับ ถ้าอยากได้ความละเอียดมากกว่านี้ก็ต้องชำระเช่นเดียวกันนะครับรูปแบบก็คือเป็น เอ็ม พี โฟร์ เนาะจากนั้นนะครับเราก็ทำการกดปุ่ม Submit ได้เลยนะครับ ก็คือปุ่มเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็รอเว็บไซต์เขาทำการประมวลผลสักครู่หนึ่งนะครับนี่ เขาก็จะหมุนติ้วๆแบบนี้เลยนะครับ เราก็รอนะครับ เราก็เขาก็จะขึ้นมาว่านะครับ how do you like นะครับไอ้พวกนี้ครับ or เอ ไอ Studio เราก็อาจจะต้องคลิกหรือไม่คลิกก็สุดแล้วแต่ละบุคคลนะครับ ผมก็จะกดกากบาทลงไปนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อได้เสร็จเรียบร้อย ตัว เอ ไอ ของเขาก็จะทำการประมวลผลขึ้นเป็นค่าเปอร์เซ็นต์ให้แบบนี้ครับ เราก็ต้องรอจนกว่าจะขึ้นครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงส่วนนี้ผมก็จะรอสักพักหนึ่งนะครับ ทีนี้ครับเมื่อทำการประมวลผลเสร็จสิ้น เดี๋ยวเราจะมาดูลักษณะของตัวไฟล์วิดีโอกันนะครับ ก่อนหน้านี้ตอนสร้างนะครับ เราอาจจะไม่เห็นว่าไฟล์วิดีโอสามารถขยับปากได้นะครับ ทีนี้เราจะลองดูเนาะ อ่ะคลิกเข้าไปแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็รอเว็บไซต์ประมวลผลสักครู่หนึ่งจากนั้นเรากดปุ่ม play ตรงนี้ได้เลยนะครับ
ใน ปัจจุบันเรากินผักผลไม้ลงมากทำให้เกิดปัญหาต่างๆ ตามมาไม่ว่าจะเป็นปัญหาการขับถ่ายโรคอ้วน และโรคไม่ติดต่อเรื้อรังต่างๆ วันนี้ จึงขอเล่าถึงคุณประโยชน์ของสารพฤกษเคมีในผักผลไม้ ห้า สีกันครับ
อ่าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ก็คือตัวอย่างของการสร้างคลิปที่แบบมีอวตารมาบรรยายให้กับพวกเรานะครับ จากนั้นเราก็สามารถกดปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่คลิกดาวน์โหลดไปนะครับ อ่า ก็ทำการกดปุ่มดาวน์โหลดไปนะครับ แล้วก็รอประมวลผลสักครู่นึงนะครับ ก็จะเสร็จสิ้นแล้ว เนื่องจากว่าไฟล์วิดีโอไม่ได้ใหญ่มากนะครับ มันก็จะเสร็จเร็วหน่อยนะครับ
ในปัจจุบันเรากินผักผลไม้ลงมากทำให้เกิดปัญหาต่างๆ ตามมาไม่ว่าจะเป็นปัญหาการขับถ่ายโรคอ้วน และโรคไม่ติดต่อเรื้อรังต่างๆ วันนี้ จึงขอเล่าถึงคุณประโยชน์ของสารพฤกษเคมีในผักผลไม้ ห้า สีกันครับ
อ่าก็จะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้นะครับ ทีนี้ครับตัวไฟล์วิดีโอก็ยังคงสามารถแก้ไขได้นะครับ เราสามารถคลิกที่ตรงนี้ครับจุดสามจุดแล้วก็เลือก edit นะครับ as new นะครับตัวนี้คลิกเข้าไปมันก็จะทำการประมวลผลไปสู่หน้านะครับ ที่เราได้เคยสร้างไว้ก่อนหน้านี้ครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ อ่าก็จะเป็นแบบนี้ไปนะครับ เราสามารถใส่พวกข้อความนะครับ พวกไตเติลนะครับ พวกอะไรลงในไฟล์วิดีโอเราได้นะครับ ก็จะเป็น ตัว เอ ไอ อีกตัวหนึ่งที่ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับ ไม่มากก็น้อย ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง nana สาระกับผมด้วย เพื่อที่ว่าผมจะได้มีกำลังใจนะครับ ไปหาเนื้อหาไปหาคอนเทนต์ดีๆ มาแนะนำกับทุกๆท่านได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ